สวัสดีครับ SunitJo Travel Channel YouTube ครับอ่ะเดี๋ยววันนี้เราจะไปปล่อยหอยปล่อยปูปล่อยปลากันนะฮะ ปล่อยหอยปล่อยปูปล่อยปลา
หนูจำพี่ไม่ได้ หนูว่าหนูแต่งสวยแล้วพี่ยังสวยกว่าหนูอีก
เห็นไหมเขาใส่ชุดขาวใส่ชุดขาวเนี่ย
สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีตอนเช้า
โอ้โห อ่า
ช่องไหนครับ
เซรีน่าค่ะ
เค เอ็ม เอ็น หนึ่งหกแปดค่ะ
มีคนถามหาผมก็ยังหาไม่เจออยู่
ตอนนี้ประมาณหมื่นหนึ่งแล้วครับ subscribe คืนเดียว
เหรอคะ
ไม่ได้ถามหาไปเจ้าของถามหา
คืนเดียวได้หมื่นหนึ่งเลยเหรอ
ไม่ใช่เขาถามว่าชื่อ
subscribe คืนเดียวหมื่นหนึ่งเลยเหรอ
ชื่อเฟซ
โอ้โห
จ้า
สาธุค่ะเหลืออีกคืนหนึ่งวันอาทิตย์ค่ะ
เอออีกหนึ่งคืน
ค่ะ
อ่ะ
พี่จะอยู่ต่อ
ไม่ที่จะรำให้ดูถ้าได้หนึ่งหมื่นค่ะ
และหนึ่งหมื่นจะรำให้ดู
อ๋อ เนี่ย
ถ้าได้หนึ่งหมื่นจะรำให้ดูค่ะ
แก้บนแก้บนแก้บนนะไม่ได้แก้ล่าง
แก้บนใช่
เอ้ยโอ้พี่โจ
แก้บน <laughs> แก้บนแก้บน
วันนี้วันนี้ให้พี่โจถ่ายแล้วกันนะ
<laughs> เอาไม่เป็นไร แก้บน อ่ะวันนี้เรามาทำอะไรเสร็จแล้วนะ
ค่ะ วันนี้เราจะไปปล่อยเต่าค่ะ
ไหนอ่ะ เอาแล้วเจ๊คน ทำไมไปคุยโทรศัพท์อยู่นั่นแล้วเราจะไปยังไงกัน
เอ่อเราก็ลงสะพานสิคะ
ที่เดิมที่เดิมใช่ไหมโอ้เตรียมไว้แล้วนี่ นั่นไงเตรียมไว้แล้วด้านนู้น
ไหน
นั่นน่ะ ตรงสะพานพอดีเลย
มีนกด้วยเหรอ
โอ้เลยข่าวมีนกด้วย ทำไมตื่นสายวันนี้
ไม่ได้ตื่นสายหรอกพอดีขัดข้องทางเทคนิคนิดนึงค่ะคอมพิวเตอร์ก็แฮงก์โทรศัพท์ก็แฮงก์เมื่อคืนนี้โทรศัพท์เกือบเปิดไม่ได้เลย
เรื่องอะไร อ้าว โอ้จริงเหรอ
ใช่ อีกเครื่องหนึ่งหาย อีกเครื่องหนึ่งมาแฮงก์อีก
อัพโหลดไม่ได้ทำงานไม่ได้
ใช่
เสียโอกาสเลยเนาะ แล้วตรงนู้นเน็ตเน็ตไม่มีนะผมบอกให้ก่อนที่นู่นไม่มีสัญญาณเน็ต
ก็ใช้เอ่อเน็ตแม่อาชีค่ะ
ได้เหรอมีเหรอ
มี
อ๋อมีอยู่เนาะ
มี
นึกว่าจะไม่มี
ค่ะ
อันนี้กำลังเตรียมของน้องเปิ้ลกำลังเตรียมของเนาะ แล้วเขาถามว่าโทรศัพท์เครื่องนั้นเจอยังไม่เจอเนาะตกลง
ไม่เจอเลยค่ะ
ไม่เจอแต่โทรติดไหม
ตอนนี้ไม่ติดแล้วค่ะ
ไม่ติดแล้วโอ้ยผมว่ามันต้องอยู่ที่ไหนสักแห่งหนึ่งแล้วแบตมันหมดเองเนาะ
ใช่ หนูว่านะ เพราะว่าคือหาทุกที่แล้วในรถก็รื้อค้นค้นทุกที่หมดแล้วค่ะ
ไม่มีใครเอาหรอก เหรอ
ที่บ้านก็ค้นหมดแล้ว
อืม
ปัญหาคือว่าในนั้นมันมีสองซิม
อืมซิมสำคัญด้วย
เสียดายใช่
ก็ประกาศไปแล้วว่าใครพบเจอก็เอามาคืนด้วยแต่ผมคิดว่าน่าจะอยู่ที่ใดที่หนึ่งแล้วตอนนี้ติดต่อไม่ได้คือแบตมันหมดแล้วเพราะตอนนี้ใช้เน็ตกับตัวนี้เหรอ มีไหมซิมเนี่ยเน็ต
มีค่ะ อันนี้ก็มีเน็ต
มีเน็ตอยู่เนาะ
เป็น เอ เอ ถ้าเอ
ก็
เอส โอเคอยู่
ก็ทำงานไปก่อน
เจ้าของที่นาเขาบอกถ้าเจอเขาจะเอามาคืนให้
เสียดายนะฮะ อะไรนะ
เมื่อคืนถามหาถามกับเจ้าของที่นาเขาแล้วเขาบอกเขามาเดินอยู่แต่ไม่เห็นอะไรเลย
มาเดินอยู่แต่ไม่เห็นเนาะ
ค่ะ
ที่นาเขามาทีหลังเขาไม่น่าจะเจอ
ค่ะ
อืม
เพราะแกเพิ่งมาตอนที่ ตอนที่พวกนาเขาไปนี่เองช่วงบ่าย
ใช่
<laughs>
จะหาย
วันนี้มาแต่เช้าเลยขับรถมานะฮะ นี่ครับมีนกด้วยนะโอ้ยปล่อยนกปล่อยนกนี่เป็นนกเขานะ นี่ อันนี้จะมาปล่อยนะครับมาปล่อย
ศูนย์สี่ห้า
แล้วก็มีปูนะ มีปูด้วยนะปูนี่ไม่ได้ไม่ได้ล็อกกล้ามนะฮะปูหากินได้ธรรมชาตินะปล่อยไปแล้วไม่เป็นไรนะนี่
สาวบุญดอกบัว
เนาะนี่ครับ
ใบ
นี่แล้วก็ แล้วก็ตรงนู้นจะเตรียมไว้แล้วเนาะเตรียมไว้สำหรับ การปล่อยนะฮะเดี๋ยวรอเจ๊เปิ้ลก่อนนิดนึง รอเจเปิลนิดนึงครับ
เออลูกสาวกับพี่เธอนี่
โอ้มีกบมีอะไรด้วยเยอะแยะไปหมดเลย
สงแก้ว
มี มีปลาดุกมีมีกบนี่
จ้าจ้าพี่สมแก้วเอาแต่แค่นี้เนาะเดี๋ยวคอยยูทูบเพิ่นนั่นนั่นเพิ่นถ่าเขาอยู่นี่สองซองพุ่นน่ะ
ไปกัดเอฟซีนี้เลย
เอาบ่ไหม
มีครบค่ะ มีครบ
วันนี้ของขายเยอะมากโอ้มีปลาไหลด้วยโอ้ มามาผมถือให้ปลาไหล
อะไร
อ่าปลาไหล นี่
ไอ้
เอาเอากี่ถุงไปปล่อยกี่ถุง
ไอ้ไอ้สั่งไอ้ไอ้สั่งอ่ะเอาสองถุงได้บ่วันแล้วจ้าถุงนึงนั่นแหละนะ
เอาถุงหนึ่งเอาไปเก็บถุงหนึ่ง
แต่พี่ก็เอาถุงนึงเพราะว่าเห็นเห็นบอกว่าเอา
อ่ะ นั่นเห็นไหม
ไปแล้วนั่นไปแล้ว
<laughs>
ไอ้จอไอ้เจ้าเจือก่อน
ยังไม่ทันอะไรเลยปล่อยซะแล้วยังไม่ถึงน้ำเลยโอ้
โอ้ยดูซิได้บุญเยอะนะเนี่ยขนาดปลายังรีบออกเลยนี่
เขาลื่นยังกับปลาไหล
มันมันลื่นนะคะเนาะ
ลื่นยังกับปลาไหล
ใช่ลื่นเหมือนกับปลาไหลเลย
เอาไปไปไปเอาถุงไหนถุงนั้นแหละไปปล่อยอ่ะ
เอาถุงนี่แหละ
อ่ะปูด้วยใช่ไหม
มามาซื้อลงมาหมดนี่แหละมา
อ่ะ
แล้วก็มี
มีอะไร
แค่นี้แหละค่ะเอานกนกไอ้ถือนกมานะ
อ่ะน้องมาน้องมาเร็ว ตามมา
เอ้าหอยขมอยู่ใส่บัดที่นี่
หอยขมหอยขม
อีแม่หอยขมจะอยู่ใส่ถุงยานี่
เอาหอยขมอยู่ไหนหอยขมด้วย
ขายแล้วตอมตอมตอมเอาหอยมาในถุงหนึ่ง
หอยถุงหนึ่ง อ่ะเดินเดินเดิน
โอ้ย โอ้ยเขาก็ส่งสายตาให้อยู่
โอ้ปลาไหลมีหอยมีนก มีปู
เขาส่งสายตาอยู่เขารับพิบพิบพิบ เอ้าแล้วพี่สลีน่าไปดูวิวบ่
นู่นนู่นเดินไปนู่นแล้ว กำลังชมวิว
ค่ะ
เอาวันนี้ทำไมน้ำมันน้ำมัน
โอ้ยก็ตอนนั้นน้ำฝนมันตกไงคะน้ำมันก็ขึ้น
อันนี้น้ำลงเหรอ
ใช่ค่ะ
ไม่ไม่ลงเท่าเดิม แต่มัน มันใส
มันใสเหรอ
อ๋อมันบริโล่งแต่มันใส
อ๋อ
เรามาทุกวันเราก็ไม่รู้เนาะ พี่สลีน่า
มาเนี่ยจะปล่อยให้มาป้ล่อย
โอ ย เรียกพี่มาปล่อยเนี่ย
มานี่จะจับกล้องให้
ใช่งั้นมาจับกล้องเตี้ย
มามามาแล้วจะจับกล้องให้เดี๋ยวตกอีก
จะตกอีก
ใครจะปล่อยบ้างอ่ะ
ค่ะ
ใคร
ก็มีนี่แหละค่ะ
ใครเอฟ ซี เขาฝากมาแล้วก็พูดไปเลย
มีของพี่เดี๋ยวเดี๋ยว
ใครจับกล้องให้
มามามา มานี่จับให้
สองมือเลย
ให้หนูเปิดเลยว่าหรือคุณพี่เปิด
ไออัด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 วิดีโอเนี่ยมีเจ้าหนึ่งว่าอัดให้คนเนี่ย
เปิดเลยแล้วคุณก็ไปตัดเอาเนี่ย เปิดได้เลย
เอาว่าเปลี่ยนดอก
อู้บ่
นี
ไม่ต้องอัดดอก่เนาะ
นะครับ
บอกเพิ่นว่าไปเบิ่งช่องพี่โจแล้วก็แล้ว
ดูช่องซาเลน่านี่
เออ
ช่องไหนก็ดูไป ดูช่องสิบเอ็ด
เนี่ย
ไม่เจอ
พี่สิพี่สิ พี่สิริพี่ไอพี่สิยาดานะคะ หนูไม่ได้อัดไอโทรศัพท์นะคะ
อือหือ
อะไรหนูก็ไม่ถ่ายเนาะเอา YouTube พี่โจแล้วก็อธิษฐานเอานะคะเนาะเต่าสามตัว
น่ารักจังเลย
เต่าสามตัวนี้หนูจะให้พี่ซารีน่าปล่อยนะให้นะคะ ให้พี่ซารีน่าอธิษฐาน
บอกชื่อช่องพี่ซิเลน่าเอ๊ะบอกชื่อช่องเขาด้วย
ช่องพี่เซรีน่าด้วยค่ะแต่พี่เซรีน่าช่องอะไรนะคะ
ชื่ออะไรนะช่องอะไรนะ
เค เอ็ม เอ็น หนึ่งหกแปดค่ะ
เค เอ็มเอ็น หนึ่งหกแปดโอ้
เค เอ็ม เอ็น หนึ่งหกแปดอุ้ยพี่เขาสวยนะคะ
หนึ่งหกแปด นะครับ
จะได้สวยๆเหมือนพี่เขาเดี๋ยว
ค่ะ มาร่วมอธิษฐานพร้อมกันนะคะ
ค่ะมีสามคนบนเด้ออยู่นี่
มีสามท่านนะคะที่อยู่ใน
ใช่
ครับ
นี้ ก็จะทำการปล่อยให้นะคะ มาช่วยกันอธิษฐานนะคะ
ค่ะ
ปล่อยเลยไหมคะ
ใช่
อธิษฐานก่อนเนาะ
เขาต้องอธิษฐานก่อนสิ
โอเคค่ะ
ให้คนสวยปล่อยให้ก็ได้นะคะเดี๋ยวหนูจับก็ได้จับแขนมาจะได้แบบว่าบุญบุญพี่เขาอธิษฐานอะไรจะได้เยอะๆอันนี้เป็นนกเด้อ
ขอให้คนที่ปล่อยเจริญรุ่งเรืองนะคะ
นานเจริญรุ่งเรืองสาธุอ้าวหนูจับแขน
สาธุ
มีนกด้วย
พี่ไว้ด้วยเด้อยังคือผูกแขนอยู่นะเอา
มีนกด้วยเนาะ
อ่ะอย่าตก
ตกอีกสักรอบใช่ไหมนั่นน่ะนะอ่ะ
อันนี้แหละคือสิ่งที่กลัวเข็ดแล้วเนี่ย
ไม่เข็ดไม่เข็ด
ไม่หนูก็เลยนึกภาพได้ทำไมพี่ชอบสะพานนี้จัง
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนี่มันก้มลงได้เออ
สาธุสาธุนะคะปล่อยเต่าแล้วนะคะสามตัวนะคะพี่สิริยาดานะคะ
ปล่อยเต่าแล้ว ปล่อยไปแล้วนี่นี่ปล่อยไปแล้วปล่อยไปแล้ว
บ๊ายบาย
อุ้ยน่ารักจังเลย
นี่
น่ารักอ่ะ
อ่ะ
ปล่อยแล้วสามตัวไปแล้ว
อุ้ยไปแล้วไปแล้วไป
น่ารัก
ที่นี่อ่ะเดี๋ยวเคลียร์ดราม่านิดนึงที่นี่
แล้ว
ค่ะ
ปล่อยเสร็จแล้วไม่ได้กลับเอากลับเอากลับขึ้นมาขายอีกนะฮะไม่ไม่
ไม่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 ค่ะไม่ไม่
แล้วเขาก็จะ
ไม่ใช่นะ
เดี๋ยวเขาก็ไต่ไป
ไปอยู่ที่สวนลุงพล เขามีอาหารมีอะไรทาน
ค่ะ แล้วคราวนี้เด้อเดี๋ยวคราวนี้เด้อค่ะเด้อคราวนี้จะเป็นที่ว่าพี่อยู่ต่างประเทศนะคะ
เออ ครับ
ต่างประเทศก็คือว่าที่ให้ให้บนให้เมื่อเช้านี้เด้อ
ครับ
เขาก็จะมีแบบว่าให้หนูน่ะปล่อยหอยนะคะปล่อยหอยปล่อยเต่าหกตัวปล่อยปลาไหล
อ่ะนั่งงามๆนั่งด้วยกัน มานั่งนั่งนั่ง
ก็คือเดี๋ยวพี่ดูทีเดียวเลยเนาะ
ครับ
เนี่ยกับพี่ซีน่านะคะโอซาเรน่า
เอ้ยปลาไหล
ว้าย
<laughs> กลัวปลาไหลบ่
เนี่ย
โอ้ยกินได้แซ่บด้วยนั่น
เขาเขาไม่ปล่อยอะปลาไหลอะ
อ่ะ แล้วหนูปล่อยก็ได้ค่ะ
เขาหลับตาปล่อยได้ไหม
ฮะ
หลับตาปล่อยอะไรก่อน
ได้
ปล่อยปลาไหลก่อนได้ไหม
ที่อย่างอื่นเลื่อนนี่ยังชอบเลยปลาไหลไม่ชอบได้ยังไง
อ่า เออที่อย่างอื่นลื่นๆแล้วชอบโอ้ยยังไงเนี่ย
โอ้ หนูละเงือดไหล
<laughs> ปล่อยเลย
ปล่อยปลาไหลก่อนนะ
เนี่ย
เขาห้ามเขาห้ามหลับตาปล่อยอู้ดูเต่าดินี่เต่า
จ้า
ห้ามหลับตาปล่อยเหรอ
เต่า
ฮะ
ปล่อยปลาไหลก่อน
คุณพ่อสวัสดีครับเนี่ยมาปล่อยปลาปล่อยนกปล่อยปลาสะเดาะเคราะห์
เดี๋ยวให้เอ่ยชื่อเสร็จก่อนแล้วค่อยปล่อยก็ได้เดี๋ยวจะได้ไม่กลัว
โอเคค่ะเร็วๆรีบเอ่ยชื่อค่ะ
ก็คือนะคะก็คือพี่ที่อยู่ต่างประเทศนะคะ
พูดเลย
พี่อะไรไม่รู้แหละที่ว่ารู้จักกับพี่เทพนะพี่เทพอ่ะก็คือว่าเนี่ยที่ให้บนให้นะคะพี่ที่เขาส่งเงินมาให้นะคะก็คือพี่พี่ไอแม่อ้ำเนี่ยเนาะแม่อ้ำสวัสด
<laughs> ครับ
ค่ะ
ีนายปิชาสวัสดีนางสาวสิริพรสวัสดีและลูกชายพร้อมครอบครัวหนองบัวลำพูนะคะจังหวัดหนองบัวลำพูมีหอยนะคะหอยขมนะคะแล้วก็มีเต่าหกตัวปลาไหลปลาดุกแล้วก็ปูแล้วก็นกนะคะ
นี่
ก็สาธุเด้อเอาจับเด้อ
สาธุค่ะ
อธิษฐานนะเด้ออ้ายเอ้ยพร้อมครอบครัวเจ้านั่นล่ะคิดสิ่งใดก็สมความปรารถนาเตานี่ไก่ผ้าทุกข์ผ้าโศกผ้าโลกผ้าไพ่ผ้าเสนียดจันไรไปเด้อไปปลดไปปล่อยผุนละไปกับน้ำอย่าได้กลับมาเด้อให้มีต่อไปนี่ให้มีแต่สิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตและครอบครัวเด้อสาธุให้มีโชคมีลาภให้ร่ำรวยเด้อค่ะเด้อ
อืม เจริญรุ่งเรืองในทุก
ค่ะ
ๆ อย่างนะคะ
แม นคิดสิ่งใดสมเนาะ
สิ่งไหน ค่ะ สิ่งไหนไม่ดีก็ขอให้ออกไปจากชีวิต สิ่งไหนที่ดี
ค่ะ
ๆ ก็ขอให้เข้ามาค่ะ
ค่ะสาธุทุทุถือ
ครับ
สาธุ
เลขสาธุสาธุสาธุ
เอาไหนก่อน
เอาบัดที่นี่
เอาอันไหนก่อน
ฮะ
เอาไหน
พี่ก็จับเต่าลง
อุ้ยแล้วมันกัดเด้อเอาปลาไหลก่อนก็ได้เอาปลาไหล
เอาปลาไหลก่อนได้ไหม อันอันนี้คือคุณเขาทั้งถังเลยใช่ไหมคะ
ฮะ ใช่แล้วก็
อันนี้ชุดนี้ทั้งถังเลยใช่ไหม
ใช่แล้ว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 เอาทีละคนบอกอุ้ยฮา
อ่าปลาไหลไปแล้ว
ใส่ปลาไหล
ไหนอ่ะไปไหนแล้วปลาไหล
พี่ตัวมันอยู่ในนี้ พี่โจมาจับ
โอ้ยตัวอยู่นี่ตัวเล็กมันเป็นไร
ไหน
พี่โจจับหน่อย
อ๋ออีกตัวหนึ่งอยู่นี่เดี๋ยวให้เปิ้ลจับเนี่ยเปิ้ลจับตัว
ฮะ
เบิ้ลจับปลาไหลหน่อย
นี้ออกไป
โอ้โหเฮ็ดจังไดเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอาวางลงก่อนพี่
ก็จับไม่เห็นเป็นไรมันตัวเล็ก
โอ้ยตกอีกสนอสงสัยจะได้ภาพตกอีกค่ะ
โอ้ย ตกอีกสนอเนาะ
นั่นนั่นดากไปพูดแล้วค่ะดากไปพูดแล้ว
<laughs> ตกอีกสักรอบสนอ
ตกอีกสรอบสนอไปมากคนละสิตกแทน ปลาไหลเด้อค่ะนี่เด้อ เดี๋ยวเด้อค่ะ
กล้องกล้องกล้องซิเลน่านี่มันมันมันอยู่ใกล้เนาะมันมาซูมเจ้าซูมมาป่ะเนี่ย
ไม่ได้ซูมค่ะ
ไม่ได้ซูมมันเป็นอย่างนี้เนาะระยะ
จ้ะจ้ะไม่เป็นไร
อ๋อ
พี่เซน่าแกะแกะ
มันมันมันเห็นถังไหมคะ มันเห็นถัง
แกะปูรอ
เห็นหมดเลยพยายามจะให้เห็น
เห็นถังใช่ไหมคะ
อันนี้อันนี้เปิ้ลบอกหน่อยดิว่าปูนี่ไม่ได้ล็อกกล้ามบอกหน่อยดิ
ปูไม่ได้ล็อกกล้ามนะคะเพราะว่าสั่งแล้วว่าถ้าเกิดใครที่ว่าไปบ้านกกอกหรือกกตูมหรือว่าแม่ค้านะคะหนูบอกแล้วว่าถ้าอยากให้ปล่อยน่ะหนูน่ะถ้ามีคนโทรมาสั่งอย่างเงี้ยห้ามล็อกขาค่ะกบก็
อ่า ครับ
เรา
ห้ามหักขา
กบก็ห้ามหักขา
ใช่ถ้าโกถ้าหักถ้าล็อกขาหนูก็จะไม่เอาเพราะสงสารเขาค่ะ
ใช่เราไม่เอาเพราะว่าเรามาปล่อยเอา
ใช
เราทำเพื่อ
่
บุญทำบุญ
ค่ะ
ปล่อยโดยเฉพาะ
ทำทาน
มันจะมี
เราสั่ง
ใช่
อยู่ค่ะมันจะมีอยู่
มาเพื่อปล่อย
ครับ
ไอ้ก็คือเลยเจ้าหนึ่งก็คือเขารู้แล้วเขาจะส่งให้ประจำเขาจะไม่ล็อกขา
อ่า แล้วก็แล้วก็อีกประเด็นหนึ่งคือปล่อยไปแล้วไม่เอากลับขึ้นมาขายนะครับอันนี้ต้องยืนยันนะฮะ
ไม่ค่ะไม่ปล่อยไปเลยค่ะ
ปล่อยแล้วก็ปล่อยไปตามน้ำเลยเนาะ
ใช่ค่ะ
ตามธรรมชาติไปเลย
ปล่อยให้เขาไปนะคะเราจะขึ้นมาทำไมหนูอุตส่าห์เห็นนกหนูยังพูดเลยอู้ยพวกเจ้านี่โชคดีเด้อมีคนเอาเจ้าไปปล่อย
ใช่ <laughs> ครับ
ก็เลยว่าเนาะ
มีนกด้วยนะวันนี้เนาะ
ค่ะโชคดีนี่เห็นไหมนี่นกนี่
นี่นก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  อันนี้เขาเรียกนกเขาป่ะ
ได้ละเอียน
นี่นกเขา
จ้า
เอาเนี่ยเนี่ยเนี่ยไปแล้วนั่น
เอียนจ้าชุบ
อ่าไปแล้วโอ้แข็งแรงอยู่เลยเนาะ
ใช่
แล้วก็เต่า อันนี้ด้วยอันนี้ด้วย
นี่ปลาไหลนะคะ
ช้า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 โอ้ไปแล้วไปแล้วนู่น
ศีรษะจะได้เป็นหมื่นเนาะค่ะไอ้โจกระได
เตี้ย
ปลาไหลมันหมื่นเข้าใจบ่ค่ะ
ขอให้ ขอให้สิ่งไม่ดีไหลออกไป
ใช่ขอให้สิ่ง
สิ่งดีๆ
ครับ
ไม่ดีไหลออกไปสาธุนี่เป็น
ไหลเข้ามา
อันนี้
สาธุ
เต่าเด้
เต่าป่ะนี่เต่า
อ เต่าเด้อไอายเด้อ
เออเต่าเต่า ไม่ใช่เต่างอยนะเต่า
นี่ เจ็บบ่ เขาสิเจ็บบ่นี่โอ้ยอยู่
ไม่เจ็บไม่เจ็บ
อยู่หน้าบ่เจ็บดอกมั้ง
เออค่อยๆปล่อยลงไป
โอ้ยเบาๆอันนี้ปูลงเลยไหมคะ
โอ้ยหนูว่าเอาอย่างนี้ดีกว่านี่
ฮะเออให้มันให้มันคลานไปเองใช่ไหม
ให้เขา เออให้มันคานไป
อ่าให้มันคลานไป
นี่
นั่นแหละ โอ้ยตกน้ำเถอะเนาะ
โอ้ยข่อยบ่ตกดอกข่อยลูกข่อยแบบว่า ขาข่อยหยาบ
เตี้ย
ป้าก็อยากก็เฮ็ดเกี่ยวเขาดำหน้าดู มันเลยมีสเก็ตจับ
อืม
สเก็ตจับไหม
นี่นี่นี่ตัวนี้ สองตัว
ใช่
สามตัว
ปล่อยลงไปแล้วเด้อ
อันนี้อธิษฐานแล้วเนาะปล่อยอย่างเดียวนะคะ
ใช่ค่ะ
ไหนไหนไหน
เนี่ยค่ะหอย
ใช่หน้าอธิษฐานยัง
นี่
หอยนะคะอธิษฐานแล้วค่ะ
หอยอธิษฐานหมดทุกอย่างแล้วค่ะ
อธิษฐานแล้วอ่ะ อธิษฐานให้กับผู้ผู้ผู้ที่เอ่ยชื่อมาเนาะ
ค่ะ
ค่ะใช่
อีปู
นะครับ
ค่ะ
ปูปูปูน่ะปูก็คือเนี่ยเจ้าใหม่นะคะอีกคนนึงนะคะปูเด้อ
นี่ปล่อยหอยแล้ว ปล่อยหอยแล้ว
ปล่อยหอยอาหารมาหาหนูก่อนนะคราวนี้ก็คือว่าพี่มานิดนะคะพี่มานิดโทรมาสีสงแก้วนะคะให้ปล่อยปลาไหลหนึ่งแล้วก็ปล่อยเต่าแล้วก็ปล่อยปูนะคะสาธุอนุโมทนาบุญด้วยสาธุขอให้พาแต่สิ่งไม่ดีในชีวิตไปตามน้ำเลยนะคะขอให้มีแต่ความสุขเข้ามานะคะ
อ่ะปล่อยหอยอ่ะ ครับ
ค่ะให้มีโชคมีลาภสาธุสาธุในอีกกับปูเนาะให้
สาธุ กระปู
ปูปล่อยแล้วใช่ไหม
ปล่อยแล้วค่ะ
อ่ะพี่ก็ปล่อยแล้วแล้วเหลืออันนี้เดี๋ยวเหลือนก
อะไรแล้วในกระถางแดงนี่อะไร
นกต้องไปปล่อยที่ทุ่งนาใช่ไหม
อ๋อเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเราไปปล่อยทุ่งนากันอ่าโอเคเจ๋ว
โอ้ยลายไปดีมาก ฮะ เดี๋ยว
อ่ะอันนี้แดงๆนี่อะไรครับเนี่ย
ก็ปลาไหลของพี่ที่ว่าล่าสุดมาเมื่อกี้เนี่ยค่ะพี่มานิด
พี่มนิดใช่ไหม
ค่ะ
เอาปล่อยเลยพี่มนิดปล่อยเลย
ปล่อยเลยเดี๋ยวนะคะแป๊บหนึ่งก่อน เก็บรายชื่อก่อนอุ้ยเงินลุงพลอยู่กับหนูสี่สิบบาทคุณเด้อ
<laughs>
ใช่ เดี๋ยวนะปล่อยปลาไหลก่อน
โอ้นี่นี่นี่โอ้ไปแล้วลงไปแล้วตัวหนึ่งเมื่อกี้
นะ ไม่แน่อาจจะเป็นสี่ล้าน
หกล้านหกล้าน
เออหกล้านหกล้านอ่าหกล้านนะคะรางวัลที่หนึ่งเด้อพี่เทพ
เออ
รางวัลที่หนึ่งนะกับเออนี่
ให้ไปเทพไปเลย อันนั้นปลาอะไรนะ อุ้ยปลาช่อนปลาช่อนโอ้ปลาช่อนเนี่ย
ไหน มาปล่อยด้วยปล่อยด้วยปล่อยด้วยกัน
ปลาช่อนปลาช่อนปลาช่อน
อ่าอ่ะ
เอาปล่อยเชหน้าปล่อย
ปล่อย ให้หนูปล่อย
โอ้ยจะต้องไปล้างมือเด้อ
ปลาไหลบ่ยานปลาคอปลาคอผัดบ่
ทำไมอ่ะ
ถ้าชอบปลาคอเนี่ยนะถ้าชอบปลาคอง่ายได้น่ะนะ
ยาน พี่สลินาชอบปลาคอ
<laughs>
ใส่มือแล้วพอดีเลยเมื่อกี้เนี่ยเอา
เออ
มันน้อยอย่างนี้
มันน้อยโพดปลาโถมันน้อยโพด
โอ้ยบาสีว่าอ้าวเอาปล่อยทุกปล่อยโศกไปเด้อนี่
นี่ครับ
เดี๋ยวดราม่ากันอีก
จ้าปล่อยไปแล
อ่า
เดี๋ยวเจ้อดราม่าอีก
ว
ใช่ใช่ใช่อ้าว
อืม ไม่ก็อธิษฐานตั้งใจไปแล้วค่ะตอนแรกไม่
ปล่อยไปแล้ว เป็นเป็น
สาธุ
ค่ะไม่ได้
เป็นปลาช่อนตัวขนาดเล็กเนาะมันจะเป็นประมาณลูกลูกปลาช่อนเนาะ
ใช่ ค่ะ อธิษฐานไปแล้วไม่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 
สวยเลยครับเป็นสะพานหลังบ้านลุงพล
อ่า
ไม่อะไรนะ
อ่านกนกไปปล่อยนู่น ไปตามไป
ไหน
เดี๋ยวไปปล่อยนกสวยๆ
โอ้มีหลายสเต็ปอีกเนาะ
อ่า ไปปล่อยนกสวยๆ
เดี๋ยวนกเราไปปล่อยที่ทุ่งนานะคะ
ป้า อุ้ยพี่ดูเต่าน่ารักมากเลยอ่ะตัวนี้ไม่ยอม
เต่าน่ารักมากนี่เพียบเลยนี่
อุ้ยเขาขึ้นมา
ไป
นี่นี่เพียบเลยนี่
ตัวนี้ไม่ยอมไป
นี่ตัวหนึ่งนี่ตัวหนึ่ง
อุ้ยเขาขึ้นมาเองได้ด้วย
อันนี้ปล่อยธรรมชาตินะครับ ไม่มีการเอากลับขึ้นมาเด้อยังไงเอฟ
ไม่ค่ะไม่
ซี ก็เข้าใจนิดนึงเนาะ
เอาไปอยู่
พี่โจไม่ห่างกันดิ
บางคนก็ดราม่าบ้างอะไรบ้างเนาะ
ไม่มีดราม่าค่ะที่ขำๆกันเนี่ยอธิษฐานเสร็จแล้วนะคะแล้วค่อยฮากันค่ะ
ใช่ ใช่
ใช่ก็มี
แน่นหนาถาวร
ฮากันมั่งค่ะไม่ซีเรียสชีวิตนะคะเนาะ
อ่ะเดินเดินเดินปลาไปพานกไปปล่อย
แน่นหนาถาวรดี
ไปค่ะไป
นี่ ไปแล้วหนูนาพาไปแล้วพานกไปแล้ว โอ้ยคือซาแท้เจ้านี่ไหม
นี่มัน นี่มาทายดาบเขาได้เจ้า
โอ้ย
ไปครับ เราไปดูการปล่อยนกปล่อยปลา
สันนินาไป
ไหน
ปล่อยไปน้ำเนี้ย
ไปนู่นทุ่งนาเลย
มาเลยส้มแบ้มา ปล่อยนู้นแหละทุ่งนาที่สวยวิวสวยนู่นน่ะ
กว้างเลย
โอ้ถ้าสะพานนี้หักนี่ผมดังเลยนะนี่
เออยิ้มหวานด้วยนะคะไปปล่อยนก
จากฮาเลยได้นี่
มา
โอ้น่าน่า
ใช่ นั่น
มาแล้วมาแล้วมาแล้วคลิปนี้คือคลิปยาวๆเลยนะฮะ
ค่ะ
ในการเอานกเอาปลาเอาปูไปปล่อยหอย
วันนี้ก็เป็นวันพระด้วยเนาะก็พอดีอุ้ยทำบุญถูกวันจริงๆ
ปลาไหล ใช่ นู่นน่ะเดินมาทางไกลๆนู่นน่ะ
โอ้ถูกทุกวันนั่นแหละบุญได้ทุกวันค่ะบุญไม่เว้นวันค่ะบุญทำได้ทุกวัน
ครับ
พอดีแหละมีมีมี
อ้าว
ใจเย็นใจเย็นลูกใจเย็น
มีป้า
ใจเย็นใจเย็นนะให้ออกไป
เอาพี่ซาลีน่าคะเขาปล่อยสองตัว
จริงเหรอ
เขาปล่อยสองตัว
เอาไปสองตัว
มัน ไม่มีกรง
ไม่มีกรง
ที่เหลือก็เป็นถ้าอยากปล่อยพี่ซาลีน่าก็พากันปล่อย
ตัวเท่าไหร่อ่ะ
ฮะ
ตัวเท่าไหร่
ตัวละร้อย
อุ้ยสงสารเขาว่า
เอา
ตัวละร้อยเลยเหรอ
เขาปล่อยเขาปล่อยคู่หนึ่งที่เหลือน่ะก็พี่ซาลีน่ากับพี่ เอ่อพี่โจก็ช่วยกันปล่อย
คนละคนละตัวได้ ก็เดี๋ยวมีมีคนทำอีก
คนละตัวค่ะ
สองตัว
สงสารจังเลย
ไม่เดี๋ยวเขาก็มีคนมานี่ปล่อยอีก
สง
เนาะ
ใช่
สงสารเป็นว่า
อันนี้ปล่อยสองตัวก่อนใช่ไหม
สองตัวแล้วพี่ก็ค่อยปล่อยคนละตัว ดูวิวรอสิคะโหเดี๋ยว เดี๋ยวได้จับก่อน มาอีหลามาเร็วมา
อันนี้ไลฟ์สดหรือถ่ายวิดีโอ
ฮะ
ของหนูถ่ายวิดีโอค่ะยาวๆเลย
อ่า
ค่ะนี่เป็นนกเด้ออ่ะยังไงก็เดี๋ยวคนละตัวกับพี่เซรีน่าเขาจะได้อธิษฐาน ตัวนี้จะไปก่อน
เขาเขาจับยังไงคะ
อุ้มไว้ค่ะอุ้มไว้แล้วก็
เดี๋ยวเราต้องไปล้างมือด้วย
สาธุเด้อ
ใจเย็นค่ะลูกใจเย็นนะ
บินไปเด้ อให้ภาพความถูกนี่
ขอพา
ไปหุ่นไกลๆเลยพุ่นละอืม
เอาความทุกข์ความโศกออกจากร่างกายออกจากจิตใจออกจาก
อืม
ทั้งหมดทั้งปวงในทุกรูขุมขนของร่างกาย
เออ ค่ะ อืม
แล้วก็ขอให้นำพาสิ่งดีๆ
อ่า
เข้ามานะคะ
อ่าบินไปให้ไกลๆเด้อให้พ้นมือ ไอ้ที่ว่าเขาสิขาให้ไปไกลๆน่ะเปรียบเสมือนชีวิตเฮาเนาะ
ครับ
ขันเฮาพอสิ่งอันตรายอิหยังก็สร้างเนาะก็คือจังซี่ล่ะมีคนซอยก็คือนกคือกันล่ะค่ะนกนี่เขาจับมาบางคนเขาก็กินอีดีเด้อค่ะเด้อ
อืม จริงเหรอ
ใช
ไปแล้วค่ะไปแล้วค่ะคุณคุณขาไปแล้วค่ะปล่อยเขาไปเลยเดี๋ยวนาเดี๋ยวนาจ่ายเอง
่ ตัวหนึ่งไปเด้อ
อ๋อไปแล้วเหรอบินแล้วเหรอ
เดี๋ยวนาจ่ายเองเดี๋ยวนาจ่าย
ไม่นี่เขามองเราอยู่นี่เห็นไหมนี่ข้างๆขวานี่
ไหน
นี่
นี่ไง
อ๋อนกนกออกไปแล้วตัวหนึ่ง
ข้างนู้น
เดี๋ยวนาจ่ายเองร้อยหนึ่งใช่ไหม
อ๋อนี่นี่ออกตัวหนึ่ง
ออกไปเองเลยค่ะไต่ออกไปเลยแสดงว่าเขาก็อยากออกเนาะ
ใช่ อ่า ไม่ยอมบินด้วย
บ๊ายบาย
ใช่ไม่บินเข้าไปแล้ว
ไม่ยอมบินด้วย
เขาก็เหมือนชีวิตนาแหละไม่ชอบอยู่ในกรง
ใช่อ่ะ
ชอบอิสระ
กับ ใช่ก็ไปเด้อพุ่น
ใช่ ถึงไม่มีอะไรกับเขาสักที
บินไปสุดภูเขาเลยนะคะพาทุกพาสุขไปปล่อยเด้อแล้วก็อธิษฐานเนาะใครที่ว่าส่งเงินมาก็คือขอให้ชีวิตเขาดีๆนะคะ
<laughs>
อุ้ยขอโทษขอโทษ
ป่ะ
เอาเลยอ้าว
อ้าว
เอาไปแล้วตัวนู้นไปแล้ว ตัวนู้นไปแล้ว เออไปอยู่นาข้าว
บินสูงบินสูง
ไม่มันมันอาจจะยังไม่แข็งแรงเนาะเดี๋ยวสักครู่มันจะ
ค่ะค่ะเดี๋ยวเขาก็จะไปเองเขาอาจจะตกใจก็ได้
อาจจะบินเนาะ เออ
เขายังอยู่นะ
อาจจะตกใจนี่เป็นของพี่โจให้พี่โจเขาปล่อยมั่งเนาะ
ปล่อยปล่อยให้ผมเลย
ให้พี่หน้าปล่อยก็ได้
ปล่อยชนะปล่อยให้อ่ะ
เผื่อจะได้เป็นคู่กัน
โอ้ยเนาะ <laughs> เอาปล่อยให้หน่อย
มาโอ้ยอะไรเมื่อเช้านี่ยังตามหาเขาอยู่
อ่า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 
อ้าวพี่โจ มันไปอีกแล้ว
ฮะ แน่ก็ปิดให้ดีดิ จับมา
ไม่เป็นไรปล่อยเขาสองร้อยเดี๋ยวนาใจให้
นั่นไปแล้วตัวนึงนู่นไปอีกแล้วโอ้ไปอีกแล้วนู่นบินเก่งด้วยตัวนี้ไปแล้ว
อู้บินเก่งจังเลย
สามตัวสี่ตัว
บ๊ายบาย
เขาเรียกนกเขาใช่ไหม
บ๊ายบาย
นกเขาด้วยนกอะไรเนี่ย
ใช่ใช่ค่ะนกเขา
นกเขาไฟ
แต่เขากินกันเนาะนกไอเนี้ยนกกระจิบเขายังกินกันเลย
เดี๋ยวดราม่า
จริงเหรอ
ใช่ค่ะ
เดี๋ยวดราม่าเดี๋ยว
<laughs> แต่นี่แต่นี่เรามาปล่อยเนาะ
ไม่ใช่ค่ะ ถ้าเอามาปล่อยเขามาปล่อยก็คือว่าเราช่วยชีวิตเขาอ่ะ
อ่าอธิษฐานด้วยเด้อคนที่
เขาก็รอดอธิษฐาน
พี่อะไรนะที่ว่าให้มาปล่อยเนี่ยชื่ออะไรมั่ง
โอ้ยเราเอ่ยตั้งแต่แรกแล้วค่ะ
เออตั้งแต่แรกแล้วเนาะเออนะครับ
หนูก็กระดาษเข้าในกระเป๋าแล้ว
ความจำ
บ๊ายบาย อุ้ย
<laughs>
ไปดีน
อืม
เดี๋ยวมาเดี๋ยวมามันมันไม่เป็นไรมันยังไม่แข็งแรง
ะ
เนาะ
เมื่อกี้ไม่แข็งแรงก็บินอยู่ด้วยล่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยว
ถ้าพักหนึ่งเขาตั้งสติ
เดี๋ยวเดี๋ยวเราเฝ้ามันก่อนเฝ้ามันก่อน
เอาเฝ้าก่อนเนาะ
โอเคนะครับนี่ฮะสำหรับคลิปนี้นะฮะปล่อยนกปล่อยปลาไหลปล่อยเต่า
สวยนะคะ
ปล่อยทุกอย่างนะฮะกับบรรยากาศที่บ้านกกอกหลังบ้านลุงพลนี่ฮะ
บอกชื่อพิธีกรให้หนูด้วย
พิธีกรชื่อ เชลน่านะฮะ แล้วก็ติดตามชมนะครับในช่อง SunitJo Travel YouTube นะครับ
อ้าว
เข้าไปดูในช่องนะแล้วก็ช่อง K
เค เอ็ม เอ็น
เค เอ็ม เอ็น
หนึ่งหกแปด
หนึ่งหกเก้า หนึ่งหกแปด
โอ้ย
เค เอ็ม เอ็น หนึ่งหกแปด นะครับไปติดตาม
งวดนี้นะคะ ติดติด
อ่านะครับเข้าไปกด subscribe ให้หน่อยนะน้องนูนานะฮะ
ขอบคุณค่ะ
เค เอ็ม เอ็น หนึ่งหกแปด นะช่อง YouTube
ค่ะ
แล้วหนูล่ะ
เอาคุณช่องอะไรครับ
ตั๊กแตน ติดติดติด
เอามันดังตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ด
เครื่องใครเครื่องพี่หรือเครื่อง
เครื่องเครื่องนี้
ขอบคุณค่ะ
พอบอกว่าช่องหนูเลยดังติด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 เลย
หรือว่าหรือว่ามันเอ่อ
อืม
ดูดิมันมันอันนี้เกเต็มความจำเต็มป่ะ
น่าจะหรือว่า
โอ้ยสวยนะคะน้องภูเขาด้วยจ้ะ
มันเต็มตั้งแต่เมื่อวานแล้วมันมันมันงองแงงมันงองแงงแต่เมื่อวาน
มันงองแงงอะไร
ข้าวก็กำลังสุกบรรยากาศอะไรดีขนาดนี้
เอาไอ้เปิ้ลเปิ้ลไปหยิบมาหยิบตัวนั้นมาให้ดูดิมันเป็นยังไงเนี่ยเนี่ยแต่มันเดินได้นะ
โอ้ย
เนี่ยมันเดินได้อยู่เนี่ย เนี่ยเดินได้อยู่
ข่อยก็ใส่สุดบักงามเจ้าก็ให้แต่ข่อยลงขี่ตม
เอามาทางนี้นะทางนั้นน่ะ
ปีสลีนาก็บ่ใส่เขา
ทางนี้อ่ะ
เออ ไหน
<laughs> ไปไปดูที่มันเออเนี่ยเออแสดงวิ่งได้แล้วเนี่ยนั่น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 
ค่ะค่ะดูสิ
นั่นนั่นนั่น เอาขึ้นมา จับได้ป่ะ
เมื่อวานเมื่อวานไม่ได้ปล่อยคลิปมีแต่คนบ่น
เหรอ เมื่อวานแบตเต็มเน็ต
ปล่อยคลิปเยอะ
ปล่อยปล่อยไปเลยที่เนี้ยไม่ไม่ต้องไปตัดอะไรเยอะก็คือปล่อยไปเลยมีอะไรก็
ๆมันปล่อยไม่ได้เพราะว่าโทรศัพท์มันไอ้นี่ไง
อืม เน็ตก็เสีย
โจเข้าไปของเขาแล้วน่ะ
อ่าไม่เป็นไรไม่เป็นไรก็คือนกเนี่ยเดี๋ยวพอแข็งแล้วปั๊บมันจะบินไปเองเนาะก็สรุปว่า
จ้า
เรียบร้อยนะฮะสำหรับภารกิจนี้นะฮะขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาชมคลิปแล้วก็ขอบคุณคนที่อ่าส่งเงินมาแล้วก็ร่วมอ่าอนุโมทนาบุญสะเดาะเคราะห์ด้วยกันนะฮะ คิดถึงใดขอสมปรารถนานะครับคิดดีทำดีนะครับอ่ะ
สาธุ
รักทุกคนนะฮะรวยหวยรวยเบอร์รวยลอตเตอรี่มีโชคมีลาภพร้อมกันครับ สวัสดีครับ